สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ครับแล้วก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับก็ผมอยากจะพามาดูนะครับที่ดินของเรานะครับอยู่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับก็เป็นที่ดินเปล่าขนาดหนึ่งไร่สี่สิบเก้าตารางวา มีอยู่สองแปลงนะครับคือแปลงที่แปดกับแปลงที่เก้าก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งครับจากทั้งหมดในสิบแปดแปลงเราขายไปหมดแล้วนะครับเหลือสองแปลงสุดท้ายสำหรับท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของที่ดินสักขนาดสักหนึ่งไร่นะครับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทำเกี่ยวกับพวกโกดังขนส่ง โรงงานขนาดเล็กอุตสาหกรรมขนาดเล็กหรือไว้สำหรับจอดรถหรือที่พักนะครับพักรถก็ได้ครับก็แปลงนี้ครับเป็นแปลงขนาดหนึ่งไร่กว่าๆก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับให้ลูกค้าเนี่ยดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น ผ่อนห้าปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับโปรโมชั่นนี้ก็จะหมดในในเดือนตุลานี้นะครับก็อยากจะบอกว่าท่านใดที่กำลังหาที่ดินอยู่นะครับในเขตสุวินทวงศ์เก้าสิบหกครับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยและแปลงที่เหมาะครับสำหรับท่านเจ้าของกิจการนะครับที่อยากจะขยายธุรกิจนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ผ่อนถูกกว่าเช่าจริงๆฮะเพราะแปลงใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าสุวินทวงศ์เก้าสิบหกเนี่ยเป็นอีกทำเลหนึ่งที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปสูงมากแล้วแต่แปลงของเราเนี่ยยังขายราคาเดิมอยู่นะครับแล้วก็เป็นราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นพิเศษสองแปลงนี้สองแปลงสุดท้ายแล้วครับผมพามาดูนะครับก็ที่ดินครับอยู่ด้าน นี่ครับก็ขอบเขตครับจากตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่เสาไฟฟ้านี่นะครับก็มีเสาไฟฟ้ามีคูระบายน้ำถนนด้านหน้าก็เป็นถนนคอนกรีตขนาดกว้างเลยนะครับสิบสองเมตรครับแล้วก็มีฟุตบาทฝั่งอีกฝั่งละสองเมตรก็ทำให้ถนนเนี่ยกว้างมากๆเลยครับถนนคอนกรีตความแข็งแรงอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับถือว่าแข็งแรงมากเป็นจัดสรรที่สวยครับแปลงหนึ่งครับก็ขอบเขตจากตรงนี้เลยครับหน้ากว้างแปลงนี้ครับยี่สิบเก้าเมตรครับเกือบสามสิบนะฮะมาแปลงนี้ครับนี่เลย ครับตรงนี้ผมพามาดูครับนี่เลยขอบเขตมาถึงนี่เลยหน้ากว้างสามสิบเมตรเนี่ยก็พอเหมาะพอดีครับเหมาะสำหรับทำโกดังมีบ้านพักอาคาร สำหรับให้ลูก น้องหรือพนักงานหรือ สไว้สำหรับจอดรถก็ได้นะครับแปลงนี้ครับเพราะถือว่า เป็นแปลงที่ เหมาะมากครับหน้ากว้างสวยความลึกก็ได้นะครับลึกถึงหกสิบสามเมตรเลยนะครับก็จากตรงนี้นะครับไปจนสุดกำแพงทางด้านหลังนู้นเลยนะครับนั่นครับ ขอบเขตคือสุดกำแพงด้านหลังเลยด้านหน้านี่ก็เป็นถนนคอนกรีตที่เข้าไปครับ ก็แปลงนี้เป็นแปลงที่แปดนะครับขนาดจะเท่ากันครับสี่ร้อย สี่สิบเก้าตารางวาขนาดเท่ากันครับแล้วก็เป็นแปลงที่เก้าแปลงที่เก้านี่ผมมองว่าเป็นแปลงที่สวยงามอีกแปลงหนึ่งครับอันนี้อาจจะต้องตัดหญ้าสักหน่อยหนึ่งอ่าก็จะเป็นแปลงที่เหมาะครับแปลงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือน้ำไม่ขังนะครับอ่าเป็นแปลงที่พื้นที่สูง อ่าปรับถมดินก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแปลงนี้ปกติดินเดิมเนี่ยก็เท่ากับฟุตบาทอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับอ่านี่คือขอบเขตดินเดิมครับสูงความสูงของเขาเนี่ยเท่ากับฟุตบาทอยู่แล้วครับถ้าอยากให้สูงกว่านี้อาจจะต้องปรับถมเพิ่มอีกนิดหน่อยยี่สิบเซนสามสิบเซนก็ได้อ่าหรือจะให้สูงสักห้าสิบเซนก็ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าปรับถมหน่อยก็จะสวยมากครับอนาคตก็แถวนี้ครับก็หายากมากแล้วไม่มีแล้วนะครับก็จะบอกได้เลยว่าเป็นผืนสุดท้ายในกรุงเทพแล้วครับที่ราคาดีแล้วก็ราคาพิเศษขนาดนี้ อ่าแล้วก็โปรโมชั่นข้อเสนอดีๆแบบนี้ครับไม่ไม่ควรพลาดเลยนะครับอ่าถ้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจครับมาดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจทีหลังก็ได้ครับแต่เบื้องต้นนี้ต้องบอกได้เลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย สามารถพัฒนาทำได้หลายอย่างนะครับ เนื่องจากความพร้อมของที่ดินเนี่ยมีอยู่แล้วครับไม่ต้องปรับถมเยอะ ถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปานะครับแล้วก็เพื่อนบ้านห่างจากนี้ไป สุวินทวงศ์เก้าสิบหกเนี่ยถนนใหญ่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลเมตร ครับก็ไม่ไกลเข้าขับเข้ามาด้านในถนนก็กว้างครับตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับอยู่ไม่ไกลจากบดินทร์เดชาสี่เห็นไหมครับที่เราเห็นหลังคาสีแดงๆทางด้านนู้นครับนั่นคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะครับก็มองจากตรงนี้ไปเห็นขับจากนี้ไปก็ประมาณสักสามร้อยเมตรครับก็เป็นเขตของโรงเรียน ครับ อ่าก็ที่ดินแปลงนี้เลยครับนี่ครับขอบเขตอยู่ตรงนี้แปลงที่แปดกับแปลงที่เก้าท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเนี่ยก็ กำลังจะหมดภายในเดือนตุลานี้นะครับดาวห้าหมื่นผ่อนห้าปีไม่มีดอกเบี้ยเนี่ย ไม่มีอีกแล้วทั้งหมดนี้ก็คือหมดแล้วครับก็ถ้าท่านใดดูจากเพจดูจาก Facebook เนี่ยก็จะเห็นว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่มีแล้วนะครับหายากมาก อ่าก็ ท่านใดสนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า โทรมาได้เลยนะครับ รีบด่วนครับหมดเขตสิ้นเดือนครับสวัสดีครับ